คุณผู้ชมครับหากพูดถึงการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของประเทศนะครับซึ่งกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนับว่าเป็นกลไกสำคัญกองทุนนี้มีบทบาทสำคัญอย่างไรในการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศติดตามได้ใน ONDE on TV ครับ
กองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะเป็นกองทุนที่ตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พ.ศ. 2560 ซึ่งเป็นกองทุนที่มีวัตถุประสงค์เพื่อจะให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็บุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถเข้ามาขอเงินกองทุนเพื่อไปใช้ในการที่สนับสนุนในการดำเนินงานทางดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือไปใช้ในการวิจัยและพัฒนาเพื่อเศรษฐกิจและสังคมสามารถที่จะเอาไปทดสอบทดลองในการที่จะดำเนินการในการทำเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าทางด้านของการศึกษาไม่ว่าทางด้านของการเกษตรด้านของ การสาธารณสุขอะไรต่างๆเนี่ยมีผลดีกับประเทศชาตินะคะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นในการที่จะพิจารณาให้เงินโครงการที่ขอรับการสนับสนุนจากกองทุนนะคะก็คือเราต้องมองถึงความเป็นไปได้ของโครงการสอดคล้องตรงตามวัตถุประสงค์ความเป็นไปได้ของโครงการเมื่อเอาไปทำแล้วเนี่ยสามารถดำเนินการได้แล้วก็มีความยั่งยืนต้องเกิดประโยชน์กับภาพรวมกับของประเทศชาติและประชาชนไม่ได้เกิดขึ้นแก่ผู้รับทุนอย่างเดียวสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะหรือสดช.เนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะที่จะให้งบประมาณเงินกองทุนนี้ไปสนับสนุนกับผู้ขอรับทุนเพื่อให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมให้เกิดนวัตกรรมใหม่แล้วก็สอดคล้องตามแผนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศค่ะ
จะเห็นได้ว่ากองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมดิจิทัลใหม่ๆเพื่อนำมาพัฒนาและปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองครับ